Happy Morning เป็นรายการทั่วไป
เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Happy Morning ค่ะเช้าๆวันเสาร์แบบนี้นะคะ
Happy Morning ค่ะ
8 นาฬิกาหลังเคารพธงชาติเจอกับเราสองคนได้เมย์และเอมมี่ค่ะ
แต่วันนี้นะคะเราขอเอาใจสาวๆนะคะ ที่อยากได้ความแปลกใหม่ค่ะ วันนี้รายการเราจัดให้เต็มเลยค่ะ
จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมไฮไลท์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ที่นี่เลยค่ะพี่เมย์ทัชเอเชียนั่นเองนะคะเป็นร้านเครื่องประดับนะคะ
ค่ะ
แต่จะบอกว่าไม่ได้เป็นร้านเครื่องประดับธรรมดา ไม่ใช่แค่เฉพาะสวยงามอย่างเดียวมีเอกลักษณ์
ค่ะ
แต่มีเสน่ห์มากๆค่ะ บอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่สาวๆต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าร้านนี้เขารวมถึง 3 สัญชาติเข้าไปอยู่ใน 1 ร้านเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ช่วง Happy Secret
แต่ก่อนจะไปดูอะไรดีๆนั้นนะคะ มาฟังสาระประโยชน์ในแบบผู้หญิงผู้หญิงกับ Happy Secret ของเราก่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เรื่องที่จะบอกเล่ากันเนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้หญิงของเรานะคะนั่นก็คือเรื่องของเล็บนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะเล็บเหลือง
อุ๊ยเล็บเหลืองเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะคะ แต่เรามีวิธีค่ะ วิธีแรกนั่นก็คือ ทาสีเล็บปกปิดเอาไว้ แต่คราวนี้นะคะ ควรลงผลิตภัณฑ์รองพื้นเล็บก่อนที่จะทานี่นะคะ
ค่ะ
วิธีนี้นะคะเป็นวิธีง่ายๆค่ะ แต่มันไม่ได้ทำให้เล็บเนี่ยหายเหลืองเลยพี่เมย์
ใช่แล้วถ้าเกิดอยากจะให้เล็บหายเหลืองนะคะ มีอีกวิธีนึงที่จะบอกนั่นก็คือการใช้ยาสีฟันชนิดฟอกฟันขาวค่ะ มาขัดเล็บนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยขจัดคราบเหลืองเหมือนที่เราเนี่ยขจัดคราบของพวกเหลืองๆตามฟันของเรานั่นเองช่วยได้จริงๆค่ะ
ไม่ยากเลยนะคะ แต่เรามีอีกหนึ่งวิธีค่ะ เป็นวิธีสุดท้ายของเราค่ะ คือผสมน้ำมะนาวกับเบกกิ้งโซดาให้เป็นเนื้อแป้งข้นๆนะคะ จากนั้นก็นำมาทาเล็บทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ จะช่วยให้เล็บของเรานี่ดูดีและขาวขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะเบรกหน้าห้ามพลาดนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ด้วย
แต่ตอนนี้เราไปเจอกับพิต้ากันค่ะ
ค่ะ
ช่วง Simple Trip by Isuzu
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง Simple Tips by Isuzu กับพิตานะคะล้อรถเราเนี่ยนะคะ เติมลมยางแบบธรรมดา แต่วันหนึงเนี่ยเปลี่ยนใจแล้วนะคะ อยากจะใช้ลมไนโตรเจนขึ้นมา สามารถขับรถไปที่ปั๊ม แล้วก็เติมลมไนโตรเจนเข้าไปได้เลยหรือเปล่านะคะ
สำหรับท่านที่ยังไงก็คือประสงค์ที่จะเติมไนโตรเจนนะครับก็เป็นยางรถยนต์ที่ใช้มาพอสมควรแล้วจะเติมก็ได้ ไม่ต้องเอาลมยางเก่าออกนะครับ ก็คือเติมเพิ่มเข้าไปได้เลย โดยที่เกณฑ์การเติมนั้นคืออยากให้มีเกณฑ์ที่เท่ากันอย่างเช่น รถท่าน 30 ปอนด์อาจจะเติมสักเท่าไหร่ดีครับลมยางเหลือ 15 ปอนด์แล้วก็ไนโตรเจนเพิ่มเติมที่เหลือจนเต็มพอดี ถ้าเรามีการเปลี่ยนยางรถยนต์ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับก็อยากให้ทุกคนตั้งต้นโดยการที่เติมลมแบบลมพร้อมกับลักษณะของก๊าซไนโตรเจนเข้าไปด้วยกัน เพราะว่าในส่วนการเติมลมยางที่เกิดกับการเปลี่ยนยางครั้งใหม่ตรงนี้เป็นการนับหนึ่งใหม่ ก็อยากให้ทุกคนทำวิธีการแบบนี้ครับเพื่อที่จะให้ยางรถยนต์เนี่ยวิ่งได้อย่างเต็มที่
สนับสนุนโดยรุ่นพิเศษ m ิ 7 Choice Your Way Your Choice
ช่วง Green Idea โดยปตท.
สวัสดีค่ะเจอกันในช่วงของ Green Idea นะคะ และวันนี้มาพร้อมกับคอนเซปต์ของการ reuse หรือว่าการนำกลับมาใช้ซ้ำก็ยกตัวอย่างเช่น ขวดแก้วนั่นเองนะคะ ขวดแก้วส่วนใหญ่ใช้แล้วก็ทิ้งไปนะคะ วันนี้มองเห็นคุณค่าค่ะนำมาทำเป็นของแต่งบ้านจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะสำหรับขวดนะคะ ทากาวไปรอบๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆ เอาเส้นไหมพรมวาง เราก็สลับสีไปตามจินตนาการของเรา
And cheer me up when I am down, however that is it.
พอเราพันมาจนถึงก้นขวดนะคะ ก็ทากาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ไหมพรมนั้นติดแน่นอยู่กับก้นขวดค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขวดของเรานะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับ Green Idea ค่ะ สวัสดีค่ะ
Honey, my heart is a nut.
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ช่วง Happy Time
สวยอ่ะ ชอบแหวนเนี่ย
พี่เมย์คะพี่เมย์เป็นคนชอบเครื่องประดับไหมคะ
เนาะ อืม ก็ ชอบนะแต่ว่าอยู่ที่ว่าการแต่งตัวนั้นแต่งตัวยังไงต้องใส่เครื่องประดับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมหรอ
ก็ ที่นี่เลยค่ะพี่เมย์ทัชเอเชียนั่นเองนะคะเป็นร้านเครื่องประดับนะคะ
อืม ค่ะ
แต่จะบอกว่าไม่ได้เป็นร้านเครื่องประดับธรรมดา
อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะสวยงามอย่างเดียวมีเอกลักษณ์
ค่ะ
แต่มีเสน่ห์มากๆค่ะ จะมีเสน่ห์แค่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะ เราต้องมาคุยกับคุณวิการดาขำทองตำแหน่ง Assistant Marketing Manager ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โห
หรือคุณปูนั่นเองคุณ
ค่
ใช่ค่ะ
ปูคะอยากจะให้คุณปูลองอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าทัสเอเชียนี่คือยังไงคะ
ะ ค่ะ
ทัชเอเชียนี่ก็คือมามีชื่อมาจาก King ตูตันคาเมนนะคะ เมื่ออียิปต์สมัย 7,000 ปีก่อน แล้วก็ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้ออกแบบเองค่ะ เป็นดีไซน์จากใน museum ที่ replicate ออกมาอีกที
อ
ค่ะ
ื
อ๋อ
มก็คือ ดั้งเดิมแบบดั้งเดิมสมัยแบบคลีโอพัทราอย่างนี้
เออ เออ
สมัยคลีโอพัตราค่ะ
ไหมคะ อ๋
ฮะ
ใช่ค่ะ
อ
แล้วทำไมถึงมีแนวคิดที่จะเปิดร้านแบบนี้อะคะ
ก็คือว่าอย่าง owner ของเรานะคือมิสเตอร์จีค่ะ
อืม
ตั้งใจจะมาเปิดที่ไทยแลนด์เพราะว่าเห็นว่าที่ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของนักท่องเที่ยว แล้วก็มีนักท่องเที่ยวหลายที่
ค่ะ
แล้วก็ช่างของไทยเนี่ยเป็นช่างที่มีความประณีตในการตัดหิน
อื
แล้วก็ในงานพวกจิวเวลรี่อะค่ะ
ม อ๋อนี่คือช่างไทยทำหมดเลย
ช่างไทยทำหมดเลยค่ะแต่หินบางตัวเนี่ยจะ
อ๋อ
import จากอียิปต์ค่ะ
อ๋อ
อืมแล้วอย่างนี้แต่ละลายมีเอกลักษณ์มีความหมายยังไงบ้างอะคะ
อืม
อย่างเช่นตัวที่ใส่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าเป็น คลีโอพัตราเนี่ยเคยใส่ แล้วเราก็
ค่ะ
replicate ออกมาอีกที อย่างสีแดงเนี่ยหมายความถึงชีวิต
อืม
สีฟ้าเนี่ยสวรรค์ สีน้ำเงินคือตลอดไป ก็คือชีวิตในสวรรค์ตลอดไป
อื
อย่างเงี้ยค่ะ เขามีความหมายที่แตกต่างกัน
ม อ๋อคือแต่ละอันเนี่ยมีความหมายด้วย
ใช่ค่ะ
มีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไปมีความหมายทุกชิ้นเลยค่ะ
เนาะ
คือไม่ได้แค่ความงดงามอย่างเดียว
เออ
คือจะได้ความหมายในตัวด้วยค่ะ
อืม เออแล้วแนะนำได้ไหมแต่ละอย่างอะไรยังไงบ้างอะค่ะ
ตัวนี้จะมีชุดสร้อยนะคะ แล้วก็มีแหวน ตัวนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของร้านทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นหินแท้เลย ก็คือจะเป็นหิน turquoise lapis แล้วก็หิน red agate ค่ะ
มันช่วยอะไรไหมเวลาใส่จะเสริมเช่นแบบนอกจากความสวยงามแล้วยังมีแบบว่าอะไรเกื้อหนุนไหมเออ
ช่วยค่ะ แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าอยากได้เรื่องพลังอำนาจต้องหิน lapis สีน้ำเงินเลยค่ะ แต่ถ้าอยากได้เรื่องสุขภาพเนี่ยต้องเป็นหิน turquoise ค่ะ ส่วนสีแดงเนี่ยจะหมายถึงชีวิตให้เรามีความรุ่งเรืองในการใช้ชีวิต เรื่องงานจะช่วย สีแดงจะช่วยค่ะ
อ๋อ
อ
อุ้ยตายแล้วเสริมืเนาะเออใส่แล้วมันแบบว่านอกจากสวยแล้วมันยังทำให้เผื่อเรา
ม ใช่แล้วเก๋ด้วยเนื่องจากก็ไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีใครแบบเห็นใครใส่มากมายแล้วก็
เออ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้นำเทรนด์
ใช่ค่ะ จะไม่เหมือนใครค่ะจิวเวลรี่ร้านเรา
อืม
แล้วก็หาได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ
อ
อ๋อ
ื ม
ตายละ
อ่ะสำหรับร้าน Touch Asia นะคะอยากจะให้คุณปูบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าที่ตั้งของร้านแล้วก็เวลาปิดเปิดด้วยค่ะ
อืม อืม
ได้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะมาที่ร้านนะคะ ก็มาได้เลยที่ Terminal 21 ชั้น 3 ค่ะ
ค่ะ
เวลาเปิดร้านก็ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ
อืม
อืมก็เวลาปิดเปิดห้างเนาะ
เนาะ พอเมื่อกี้เห็นปากกงปากกาสวยมากเลย
มีปากกาด้วยค่ะ
สวยมากเลยแต่แบบไม่แพงเลยยังงงเลยเออคิดว่า
ใช่ค่ะ
อืม
แพงตอนแรกไม่แพง
และฝีมือปราณีตฝีมือคนไทย
โอ้
ใช่ค่ะฝีมือคนไทยด้วยค่ะ
เนาะ โอเคไงก็คุณผู้ชมก็แวะกันมาแล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณปูด้วยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูกันต่อเอมี่และช่วงหน้าพบกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
Oh, let's get freaky. Shake some booty. Let's make it rough. Listen up, you spin the right stuff. It's getting hot up in here.
ร้านนี้เนี่ยเขาพิเศษคืออาหารเขาจะเป็นแบบฟิวชั่น
ค่ะ
ที่รวมเอาทั้งหมดเนี่ยสามชาติด้วยกันไทยญี่ปุ่นอิตาเลียนใช่แล้วค่ะแล้วก็มารวมผสมผสานกัน
แต่มันไม่ได้รู้สึกว่าหนึ่งชาติหนึ่งชาติแล้วมันไม่ลงตัวมันเป็นแบบ
เออมันใช่ใช่แต่มันรู้สึกแบบไม่รู้มันหลายชาติรวมกันแล้วมันอร่อยอ่ะเอออือหือ
มันลงตัวมาก อร่อยอร่อยค่ะ
ช่วง Happy Variety
บอกว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านที่สาวๆต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าร้านนี้เขารวมถึง3สัญชาติเข้าไปอยู่ใน1ร้านเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
บอกว่า มันใช่มากๆเลยค่ะพี่เมย์ไม่ต้องเลือกเยอะไม่ต้องหลายร้านร้านเดียวเท่านั้นเลย
รวมเอาร้านเดียวเลยถ้าอย่างนั้นอย่ารอเลยนะไปเข้าไปดีกว่าไปสั่งเลยดีกว่านะคะไปเลยค่ะ
โอ้พี่เมย์ค่ะน่าทานจัง้เลย
โอ ยใช่แล้วตอนนี้ก็หิวขึ้นมาแล้วเซียมี่ต้องบอกก่อนนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมุมมามใช่ไหมล่ะ
อืมดังมาก
ใช่ร้านนี้เนี่ยเขาพิเศษคืออาหารเขาจะเป็นแบบฟิวชั่น
ๆค่ะ
ที่รวมเอาทั้งหมดเนี่ยสามชาติด้วยกันไทยญี่ปุ่นอิตาเลียนใช่แล้วค่ะแล้วก็มารวมผสมผสานกันการตกแต่งร้านก็เป็นแนวฟิวชั่นเหมือนกันที่คุณผู้ชมเห็นนะนั่งสบายๆมีแบบไม้บ้างมีแนวยุโรปผสมผสานมีอะไรแบบโอ๊ยไปใหญ่หมดไทยก็มีโอ้
อืม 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 ปูนปั้นเอยไม้แกะสลักไม้ระแนงเนียน
ใช่ ใช่แล้วนะคะพูดถึงอาหารเขาก็เด็ดเหมือนกัน
ค่ะ อืม อื
แนะนำเลยดีไหม
ม แนะนำดีค่ะเริ่มที่ข้างหน้านี้เลยนะคะชื่อว่า New Yorker Pizza ค่ะหน้าตาก็อย่างที่เห็นนะคะก็จะเหมือนคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์แป้งข้างนอกจะกรอบๆนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นหมูหมักเครื่องเทศย่างในอุณหภูมิที่กำลังพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป
พวกเครื่องต่างๆว่าจะเป็นหมูหมักเลยเครื่องเทศเหมือนพิซซ่าเลย
แต่มันจะไม่ได้แห้งมันจะมีความแบบชีสมันไม่ได้เรียกว่าอะไรมันยังไม่ทันได้แข็งตัวเนาะพี่เมย์มันจะยังเยิ้มๆอยู่แล้วก็แบบ
ค่ะ เอออร่อยอ่ะแต่พี่ชอบอ่ะต่อไหนดี
มาที่จานต่อไปนะคะข้างหน้านี้นะคะคือ Australian Lamb Cutlets นะคะ grilled with roasted potatoes นั่นเองนั่นก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบซี่โครงแกะนะคะแล้วก็เป็นซี่โครงแกะที่มาจากอเมริกา
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
ทานคู่กับน้ำมันหอยมีซอสเกรวี่ราดแล้วก็มีมัน
อืม รู้เลยว่าเขาหมักแบบพิเศษจริงๆเพราะว่าไม่มีกลิ่นสาบเลย
อืม
มีแต่แบบกลิ่นแกะที่เหมือนอบหอมเนี่ยแล้วก็กรอบแบบดูแบบ มันอร่อยอ่ะแล้วก็เหมือนได้ ไอตัวซอสที่เขาเป็นเกรวี่อ่ะ รสชาติแบบดีมากเลยทำให้แบบทุกอย่างมันกลมกลืนได้เป็นหนึ่งเดียวกันเลยทีเดียว
อืม แต่สิ่งที่ชอบที่นี่คือถึงจะเป็นฟิวชั่นแต่มันไม่ได้ดูแบบยุ่งยากวุ่นวายดูเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอัน
ค่ะ อืม
ดูอิ่มด้วยทานและอิ่มถ้างั้นเอามาที่จานต่อไปนะคะจานต่อไปของเรานั่นก็คือ Parma roll นั่นเองนะคะมีความผสมผสานระหว่างญี่ปุ่นกับอิตาลีข้างในนะคะเป็นไส้อะโวคาโดกับแตงกวานะคะก็จะเป็นเหมือนซูชิญี่ปุ่น
อิตาลี ค่ะอืม ค่ะ
แต่ข้างบนนะคะก็จะมีความเค็มของอิตาเลียนก็คือ
อืม
Parma ham แล้วก็จะมีเครื่องปรุงนิดหน่อยข้างบนก็เป็นลูกครึ่งของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ
แต่มันไม่ได้รู้สึกว่าหนึ่งชาติหนึ่งชาติแล้วมันไม่ลงตัวมันเป็นแบบ
เออมันใช่ใช่แต่มันรู้แบบไม่รู้ว่ามันหลายชาติรวมกันแล้วมันอร่อยอ่ะเอออือหือต่อไป
มันลงตัวมาก อืมอร่อยอร่อยค่ะ มาเมนูต่อไปนะคะ อูด้งต้มยำซีฟู้ด
น่าทานอ่ะ
ต้มยำอันนี้นะคะก็คือน้ำซุปจะพิเศษมากๆเพราะว่าไม่ใช่เป็นต้มยำธรรมดาเคี่ยวถึง2 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
อืม
อย่างที่เห็นค่ะโห
แล้วเขาบอกว่าโดยใช้ส่วนผสมของผักย่าง ทำให้น้ำซุปนะคะหอมที่สำคัญน้ำจิ้มเนี่ยเป็นน้ำจิ้มแบบไทยผสมญี่ปุ่น
อืม อืม
เป็นต้มยำน้ำข้นแบบที่ ไม่แซ่บแบบไทยแต่เป็นแบบ รสชาติแบบญี่ปุ่นเอาดิ เออเนาะ
มาที่เมนูต่อไปของเรานะคะนั่นก็คือโรตีแกงหมูพริกขี้หนูนั่นเองแกงอันนี้จะคล้ายๆกับแกงเขียวหวานค่ะแต่ว่ามันจะมีความเผ็ดเพราะเราใส่พริกเข้าไปแต่ไม่ใช่พริกธรรมดานะคะเป็นพริกชาววังอืม
อืม ที่สำคัญโรตีเนี่ยเขาบอกเลยนะว่า โรตีนี้กรอบนอกนุ่มในยิ่งทานกับแกงเข้าไปอีกโอ้โหสุดยอดยกนิ้วให้อ่ะถ้างั้นลองชิมกันก่อน ก็เป็นว่านึกถึงแกงกะทิที่มันแบบใช้น้ำกะทิหัวกะทิข้นๆน่ะ อร่อยหอมอะเนาะแล้วทานเข้ากับโรตีอะคุณผู้ชมเนาะอร่อยจริงๆอร่อยจริง
อร่อยจริงๆค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ชิมกันไปครบเมนูแล้วนะคะได้เวลาเรา
ๆเลือกเมนู happy
เมนู happy
หนึ่งสองสามจุ๊บ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อ้าวเอมี่
ไม่เหมือนกัน
เลือก
ค่ะ Parma roll
Parma ham Parma roll นะคะหรือ Parma ham ห่อข้าว
ใช่ค่ะ
ของพี่เมย์ก็เรื่อง New Yorker พิซซ่านั่นเองนะชอบมากเลยแปลกตรงที่พิซซ่ามันแบบว่าทำเป็น
อืม
puff แบบเนี้ย
ทานง่ายขึ้น
อืม ใช่แล้วแหม
อ่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็ได้มาอร่อยกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่เมย์
ก็อยู่ที่เลยอยู่ที่นี่นะคะ ร้านมุมมามพักนั่นเองถ้าเกิดว่าอยากจะแวะเวียนกันมานะคะ ถ้าลองชิมอาหารฟิวชั่นแบบนี้หลายชาติรวมกันนะ อร่อยมากๆด้วยนะคะ ก็แวะมาที่ Terminal 21 ชั้น 5 ค่ะ
อ่ะร้านอาหารนะคะก็เปิดปิดเวลาตามห้างนะคะ ก็มาชิมกันได้รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะ แต่ตอนนี้นะคะอยากจะให้คุณผู้ชมไปฟังภาษาอังกฤษดีๆกับ English Kid ดีค่ะ
ค่ะ
ช่วง English คิดดีสนับสนุนโดยปตทสผ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันสิรินาถถาวรรัตน์ค่ะ
ผมครูบีแพทริกถาวรรัตน์ครับ วันนี้เราขอเสนอข้อคิดที่ช่วยให้ท่านเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับ
If you want to lift yourself up, lift up someone else.
ซึ่งแปลว่าถ้าท่านต้องการให้กำลังใจตนเอง ท่านต้องให้กำลังใจคนอื่นก่อนครับ
Lift up แปลว่า ยกขึ้นให้กำลังใจทำให้ร่าเริง Lift up lift up
เมื่อเราพบความทุกข์พบกับความผิดหวังในชีวิต แน่นอนที่สุดเราต้องการกำลังใจ ถ้าไม่มีใครให้เราก็พยายามให้กำลังใจตัวเองนะครับ
เราอาจพยายามทำหลายวิธีนะคะ เพื่อให้ตนเองกลับมาร่าเริงใหม่ให้ได้ เช่นไปหาเพื่อนฝูงไปช้อปปิ้งไปหาคนที่รักเรา แต่มันก็ช่วยท่านได้ไม่มากค่ะ
วันนี้เราจึงนำเสนอวิธีที่ท่านจะทำให้ตัวเองมีกำลังใจขึ้นมาใหม่ได้ คือให้ท่านเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นที่ผิดหวังอยู่ครับ
การช่วยเหลือคนอื่นให้กลับมีกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะช่วยให้ท่านมีกำลังใจได้อย่างมากมายค่ะ เพราะเหตุผลหลายประการดังนี้ค่ะ
การช่วยเหลือคนอื่นจะทำให้เรารู้ว่าตัวเองมีค่า See your own values.
การได้ช่วยเหลือคนอื่น ช่วยให้เราภูมิใจในตัวเองค่ะ Be proud of yourself.
การได้ช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เรารู้ถึงศักยภาพของตัวเอง Know your own potentials.
การได้ช่วยเหลือคนอื่นทำให้เราได้รับพระพรจากพระเจ้าค่ะ God will bless those who bless others.
If you want to lift yourself up, lift up someone else.
ถ้าท่านต้องการให้ตนเองมีกำลังใจ ท่านต้องให้กำลังใจคนอื่นก่อนนะคะ ส่งเสริมความดีเพื่อสังคมงดงาม โดยปตท.สผ.
ตอนนี้ ถึงคำถามบอสมอใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่เมย์
มีอะไร
วันนี้นะคะมิจะถามพี่เมย์ว่าทำไมมัมมี่ต้องพันผ้า
วันนี้ เออแล้วทำไมมัมมี่ต้องพันผ้า
เขาบอกว่านะคะขั้นตอนของการพันมัมมี่นี่คือการนำผ้าที่ชิ้นแคบๆต้องแคบนะ
ค่ะ
และยาวมาก
อืม
ไปชุบน้ำยากันศพเน่าเปื่อยซึ่งน้ำยาเนี่ยนะคะจะเป็นสูตรโบราณซึ่งตอนนี้ไม่มีใครรับรู้ได้ว่าสูตรอันนั้นคืออะไรแต่เมื่อพันแล้วเอาไปพันศพปุ๊บ
อืม ค่ะ
ศพนั้นก็จะเป็นมัมมี่มัมมี่จะสามารถเก็บได้เป็นร้อยร้อยปีเลยค่ะ
อ๋อ โอ้โหเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมานานแล้วไม่รู้มันเป็นยังไงจริงไม่จริง
ใช่ค่ะ
ก็ว่ากันไปถือว่าเป็นคำถามเบาสมองจริงนะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะเสาร์หน้า 8 นาฬิกาทางททบ 5 วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
Happy Morning ค่ะ
Happy Morning ค่ะ
ผมเป็นคนดำน้ำนะก็เด็กก็ดำไปเลยจริงๆว่าผมว่าหน้าร้อนเนี่ยเวลาไปทะเลเนี่ยต้องอย่าไปกลัวดำ ถ้าไปกลัวดำแล้วมันจะไม่สนุกเต็มที่กับชีวิตไปก่อนแล้วค่อยมาแก้ไขบำรุงมันทีหลัง Happy Morning
สัปดาห์หน้า Happy Morning จะพาคุณผู้ชมไป happy กับอะไรบ้างนั้น ต้องติดตามนะคะ 8 นาฬิกาวันเสาร์ทางททบ 5 ค่ะ
สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน
วาโก้คูล v9worldwide.com
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา เตาแก๊สและเครื่องดูดควันลัคกี้เฟลมจุดประกายความสุขทุกครัวเรือน
ถั่วมะลิมงตราเจดีคู่
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
นี่เออเลิศนะจ๊ะใส่ตาไว้หน่อยสินะ
ไม่มีอะไรหลายๆหรอกพี่เมย์
อืมว้ายชอบมากเลยพวกแกงกะทิเนี่ย happy อ่ะ
คือเราสองคนจะ happy ทุกอย่างเป็นกะทิแป้ง
ถูก นะแต่อย่าง
ชีสนมเนย
ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยทีเดียว